ค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งจะเดินทางออกจากฮ่องกงเพื่อไปมาเก๊านะคะ คือเพื่อนบอกว่าที่ฮ่องกงเขามีการประท้วงกัน มันไม่ปลอดภัยก็ไปพักที่มาเก๊าแล้วกันนะคะ เพื่อความสบายใจ ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ตรง อ่า สะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ เพื่อนบอกว่า เอ่อ สะพานนี้จะประกอบไปด้วย เอ่อ สายเคเบิลนะคะ สาม แห่ง แล้วก็เป็นอุโมงค์ใต้น้ำ หนึ่ง แห่ง แล้วก็เป็นเกาะเทียมอีก สอง แห่งนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมสะพานตรงเนี้ยเข้าด้วยกัน ระยะทางก็จะได้ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ซึ่งที่จริงบ้านเราก็มีนะสะพานสุติรานนท์ไงยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นบอกว่า เอ่อ ระยะเวลาเตรียมงานใช้เวลาถึง หก ปีอะค่ะ แล้วก็ก่อสร้างเนี่ยใช้ระยะเวลา แปด ปี อื้อหือ หลังจากที่เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเชื่อมต่อระหว่างฮ่องกง จูไห่ มาเก๊านะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางถึง สาม ชั่วโมง แต่หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีอะ โอ้โห แบบว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากเลย เรามีความรู้สึกเลยว่า เอ่อ ประเทศจีนเขาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่นะคะ แบบว่า เอ่อ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอะไรประมาณนี้ แบบสมกับที่เขาเป็นประเทศมหาอำนาจเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งอยู่ลอดอุโมงค์ไปนะคะ มันอยู่ใต้ทะเลเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกว่าเราอยู่ใต้ทะเลเลยนะ อ่า มันเหมือนแบบวิ่งๆๆไปแล้วก็ไปโผล่มาเก๊าเลยอย่างเงี้ย โห มันมีความรู้สึกว่ามหัศจรรย์มาก มันสุดยอดอะ มันสุดยอดจริงๆ แล้วเราชอบ ชอบมากเลย เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ยิ่งใหญ่นะ สำหรับถ้าเป็น เป็นเราเนี่ย คือไม่มีประเทศไหนที่แบบว่ามันจะ เอ่อ สร้างอะไรได้ขนาดนี้ อาจจะสร้างได้แต่ว่ามัน มันนานอะนะ มันใช้เวลา เวลานาน ความสามารถในการทำของเขานี่แบบสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ก็ เอ่อ คลิปนี้นะคะ เราก็ตั้งใจที่จะมานำเสนอ เอ่อ สะพานตรงนี้ให้เพื่อนๆฟัง อาจจะพูดเรื่องสะพานยืดยาวไปหน่อย แต่ก็ เอ่อ อยากนำเสนอให้เพื่อนฟังว่า เออ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่ เอ่อ รู้สึกดีอะค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยอยากจะมาให้เพื่อนๆได้ เอ่อ รับชมกันดูนะคะ ว่าเราไปเที่ยวแล้วเราได้เจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งเราจะมี เอ่อ ไปอีกหลายที่นะคะ ก็จะนำเสนอเป็นจุดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ